สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอื้อมพรศรีสด นักศึกษาแพทย์แผนไทยรุ่นหก ผลัดสอง สถาบันคลินิกแพทย์แผนไทยอโรคยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำน้ำปลาร้านะคะ จากถั่วเหลืองเนาะ ขั้นตอน วัสดุอุปกรณ์ของเขาก็คือก็จะมีถั่วเหลืองนะคะ จะมีถั่วเหลือง อันนี้ในที่นี้เราใช้ สองกิโลเนาะ แล้วก็จะมีเกลือ สองถึงสาม ขีดในขั้นตอนในในอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะใช้ภาชนะสำหรับในการหมัก ถั่วเหลืองนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็คือ เพื่อให้เขาระบายอากาศได้ดีเนาะ จะเป็นลักษณะเหมือนซึ้ง เหมือนกระติบอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ขั้นตอนอันดับแรกเลย หลังจากที่เราได้ถั่วเหลืองมาแล้ว สองกิโลเนาะ เรานำ เราจะนำไปแช่น้ำ แช่ให้เขาอืดพองเต็มที่เนี่ย จะใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงโดยประมาณ อ่า หลังจากที่เขา อุ้มน้ำเต็มที่แล้วเนาะ เราจะนำเขาไปต้ม นะคะ นำไปต้ม ต้มจน เขานิ่มนะคะ ต้มจนมีกลิ่นหอมอ่ะ จนมีกลิ่นหอมเสร็จแล้วเขาเริ่มนิ่ม แต่เราจะไม่ต้มเละนะคะ อ่า หลังจากที่ต้มเสร็จปั๊บ เราก็จะเอากระชอนเนี่ยกรองเฉพาะเนื้อของถั่วเหลือง เอามาตักใส่ภาชนะหัวตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะคะ ตักใส่ พอตักใส่เสร็จปั๊บ เราจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ ในที่นี้เราใช้ผ้าสะอาดนี่เนาะ เนี่ยตามเนี้ย แล้วเราก็จะปิด เราจะปิดที่บริเวณ ปากหวดนะคะ ปากหวดลักษณะนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ก็จะปิดอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้เนาะ แล้วก็คือทบ คือไม่ให้มีฝุ่นละอองหรืออะไรเข้านะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้พลาสติกเนาะ เพราะว่าเพื่อให้เขาระบายอากาศได้ดี นะคะ เราก็จะปิดลักษณะนี้ อ่า ทบไว้ ทีนี้ อ่า เราก็จะตั้งทิ้งไว้ ใน ในขั้นตอนเนี้ยที่เรานำถั่วเหลืองใส่หวดแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเป็นกระบวนการของเหมือนการหมักด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาติ เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงห้า วัน อันนี้ เราสองวัน ตามที่ที่ผู้ทำเนาะชอบ อ่า ว่าเรา เราต้องการรสหรือว่ากลิ่นของปลาร้าเจแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นก็คือเราก็จะเปิดหวดของเราออกมา อ่า อัตราส่วนที่ที่เราแนะนำนะคะ ก็คือถ้าเราใช้ถั่วเหลือง สองกิโลกรัมเนี่ย เราจะใช้เกลือเนาะประมาณ สอง สองขีดถึงสามขีด อ่า ขั้นตอนหลังจากนี้เราก็คือจะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไป อาจจะวางสักสองขีดก่อนก็ได้นะคะ หลังจากที่เรานำถั่วถั่วเหลืองของเรานะคะ ไปหมักด้วยกระบวนการ อ่า ธรรมชาติโดยอาศัยจุลินทรีย์เรียบร้อยแล้วเนาะ สองถึงห้า วันแล้วแต่ความชอบนะคะ เราก็จะนำถั่วเหลืองของเราเนี่ยมาเตรียมพักไว้ แล้วก็เตรียม อ่า ต้มน้ำโดยใช้น้ำสะอาดนะคะ ใช้ ใช้เกลือประมาณ สองถึงสาม ขีดต่อถั่วเหลืองของเรา สองกิโล อ่า หลังจากที่เราต้ม ต้มน้ำเสร็จ รอจนน้ำเย็นนะคะ น้ำเกลือที่เราต้มเนี่ย <clears throat> เย็น เย็นเสร็จปั๊บ เราก็เอามาเทใส่ เทใส่ถั่ว อ่า เราจะเอาถั่วเหลืองของเราเนี่ยใส่ภาชนะที่พร้อมที่จะ มีภาชนะปิดฝาเรียบร้อยเนาะ สำหรับที่จะใช้หมักนะคะ พอหลังจากที่เอาถั่วเหลืองใส่ปั๊บ เราก็เทน้ำเกลือที่เราต้มแล้วเย็นแล้วนะคะ เททยอยเทลงไปในถั่วเหลืองของเรา หลังจากนั้นเราก็คือหมัก ไว้ทิ้งไว้ประมาณหกถึงหนึ่งปีค่ะ เราก็จะได้น้ำปลาร้าที่นัวแซ่บอร่อยสำหรับนำไปประกอบอาหารค่ะ การทำน้ำปลาร้าเจมีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ